จังหวัดกาญจนบุรี ผบ.เฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ หารือส่วนราชการทองผาภูมิ กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันให้สอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 พลตรี ณัฐพงศ์ อัศวินวงศ์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ บูรณาการร่วมกับนายอธิสรรค์ อินทร์ตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าสำหรับปีที่ผ่านมาห้วงเดือนพฤศจิกายน 2568 และเดือนธันวาคมของทุกๆ ปี เกิดเหตุไฟป่าขึ้นในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จำนวนมาก ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ จึงได้จัดสั่งให้พันเอก พันศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 29 ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ พร้อมด้วยพันเอก ปิยะเณศร์ ภัทรศาตวงษ์ รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า ประชุมหารือเรื่องสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กร่วมกับอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กาญจนบุรี 4 อู่ล่อง อำเภอปิล็อก ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อบูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้มีความสอดคล้องและเป็นไปตามทิศทางเดียวกัน ในการเตรียมความพร้อมรับมือและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ซึ่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิเป็นอย่างมาก พันเอก พันศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า เปิดเผยว่าหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ ตระหนักถึงปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี จึงได้หารือร่วมกันส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาหมอกควัน ไฟป่าและปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กมีความสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งการหารือในวันนี้ได้ร่วมกันกำหนดแนวทางในการรับมือและแก้ไขปัญหาให้ทันต่อสถานการณ์ ตามนโยบายของผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในด้านการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กีรติ ก้อนทองคำ ข่าวภาพจังหวัดกาญจนบุรี ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน